สวัสดีครับ พบกับผมก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามคอมเมนต์หนึ่งคำถามนี้ดีมากๆเลยที่ถามว่าช่วยแนะนำวิธีการจำหน่ายต้นบอนสี หน่อย เพราะว่าที่บ้านทำไว้แต่ไม่รู้จะขายใครเลย เคยโพสต์ในเฟซก็ไม่มีใครทักมาเลยท้อแล้ว อันนี้เป็นคำถามที่ถามมานะครับ อีกท่านหนึ่งก็มาตอบแทนบอกว่าลองไลฟ์สดขายครับโอ้โหเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันสังคมแห่งการช่วยเหลือกันจริงๆนะฮะก็อันนี้จะเป็นประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมทำมาแล้วก็เอามาแบ่งปันประสบการณ์จริงๆนะครับไม่ใช่หลักการตลาดไม่ใช่อะไรทั้งนั้นเลย ผมก็ยังค้าขายไม่เก่ง แต่ว่าเป็นเอาผมใช้วิธีนี้แล้วมันได้ผลก็เลยอยากจะแบ่งปันให้ทุกท่านเนี่ยได้ลองเอาไปประยุกต์ดัดแปลงใช้ดูหนึ่งก็คือผมจะเลือกต้นบอนสีสวยๆที่สวนเลือกต้นบอนสีที่สวยที่สุด เวลาจะขายนะครับ ต้นไหนที่ไม่โตไม่สวยไม่กัดสีผมจะเก็บไว้ จะเลือกต้นที่สวยที่โตที่งามที่สุดเลย ที่เราคิดว่าสวยที่สุด ลูกค้าเห็นแล้วชอบจะเลือกต้นนั้นเอามาขายครับ 2. ผมจะถ่ายรูปให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ อันนี้คือสำคัญนะครับ บางบริษัทใหญ่ๆที่เขาขายเนี่ยเขาถึงกับขนาดจ้างช่างถ่ายรูปมาถ่ายรูปสินค้าของเขาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นมืออาชีพขึ้นมานิดนึงเนี่ยเราจะต้องถ่ายรูปให้สวยๆ การใช้มือถือถ่ายรูปก็โอเค แต่ควรจะมีแอปแต่งรูป ควรจะมีแอปใส่ลายน้ำควรจะอะไรเงี้ยคือมันเพิ่มความเป็นมืออาชีพขึ้นมานิดนึง ผมว่ารูปเนี่ยเป็นตัวดึงดูดสินค้าเราเลยนะ ลูกค้ามองมาถ้าเป็นสินค้าเดียวกันน่ะ รูปสวยๆเนี่ยจะขายได้ดีกว่า ข้อที่3นะครับคือมีเพจครับ การมีเพจจะสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็ขายผ่านทางเพจ ถ้าเราไม่มีเพจเราจะขายผ่านทาง Facebook ส่วนตัวได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่ว่า Facebook ส่วนตัวนั้นควรจะสร้างเครดิตไว้ด้วยก็คือ มีรูปบอนสีมีการแพ็คจริง มีการส่งจริง เพื่อเป็นลูกค้ามาดูเนี่ยจะได้เกิดความน่าเชื่อถือขึ้น ข้อที่ 4 นี่สำคัญที่สุดเลยสำคัญมากๆเลย ที่ทำให้ผมยังคงขายของขายบอนสีได้ทุกวันนี้ก็คือ ความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ความไว้วางใจครับ คิดดูว่าการที่ลูกค้าซื้อสินค้าแล้วก็โอนเงินมาก่อนแล้วก็รอรับสินค้าที่บ้านเนี่ยมันเป็นการเสี่ยงมากเลยนะ มันคือการเสี่ยงมากๆเลยคือบางทีโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของมา เพราะฉะนั้นการที่ลูกค้าสักคนหนึ่งเนี่ยกล้าที่ตัดสินใจโอนเงิน โดยที่ไม่เคลือบแคลงสงสัยเลย แสดงว่าลูกค้าคนนั้นเกิดความไว้วางใจ ว่าเขาจะต้องได้รับสินค้าและบริการนั้นอย่างแน่นอนคำถามคือแล้วเราจะสร้างความไว้วางใจความเชื่อใจขึ้นมาได้ยังไง อันนี้ก็ค่อนข้างตอบยากนะครับ คือถ้าเราขายต้นแรกได้ แล้วลูกค้าโอนเงินมาเราส่งสินค้าไปจริงเนี่ยก็จะเกิดการขายต้นที่ 2 3 4 ตามมาเรื่อยๆ นั่นคือเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้ว แต่คนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกค้าอยู่ อาจจะสร้างค่อยๆสร้าง ค่อยๆสะสม สิ่งเหล่านี้มันทำกันได้ มันสะสมกันได้นะครับ ค่อยๆสร้าง ค่อยๆสะสม เวลาที่มาโพสต์ขายเนี่ยลูกค้าไม่เคยซื้อเลยเนี่ยลูกค้าก็จะเกิดความเอะใจ เกิดความเคลือบแคลงสงสัย เป็นโจรไหมเป็นมิจฉาชีพไหมเสน่ห์ของบอนสีก็คือ การซื้อต้นบอนสีต้นหนึ่งต้นเดียวแล้วจบเนี่ยไม่มีจริงไม่มีในโลก <laughs> ต้องบอกเลยไม่มีในโลกนะ ลูกค้าจะเกิดการซื้อซ้ำซื้อซ้ำหมายถึงว่าเคยซื้อต้นนี้ก็อยากได้ต้นนี้ อยากได้ต้นนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเคยซื้อจากเราต้นที่1แล้วเราส่งจริงสวยจริง เกิดความประทับใจ ลูกค้าก็จะกลับมาซื้อซ้ำจากเรานี่แหละนะเพราะฉะนั้นการสร้างความน่าเชื่อถือครั้งเดียวเนี่ยมันจะใช้ได้ตลอดเลย ลูกค้าก็จะกล้าโอนเงินมากขึ้นโดยที่ไม่เคลือบแคลงสงสัยว่าโอนไปแล้วจะได้ไหม นี่คือเราใช้เวลาหน่อยสิ่งเหล่านี้มันใช้เวลานะครับไม่ใช่ตัวเองเพาะปุ๊บแล้วจะมาขายปึ้งขายได้เลยเนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จวันเดียวแต่มันจะค่อยๆไปเรื่อยๆจนเป็นที่รู้จักแล้วเราก็จะขายง่ายขึ้นนะฮะช่วงแรกเนี่ยท้อกันทุกคนแหละผมเชื่ออย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่ท้อเราไปโพสต์ขายเรื่อยๆเรามีเพจเราส่งจริงเราอะไรจริงเริ่มปากต่อปากเนี่ยเราก็จะขายได้ผมยังเชื่อเสมอว่าตลาดต้นไม้บ้านเราโดยเฉพาะตลาดบอนสีตลาดไม้ด่างไม้ใบต่างๆเนี่ยยังไปได้อีกไกลมากๆเลยนะฮะท่านไม่ต้องท้อเลยยังมีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการอีกเยอะแม้แต่ผมก็ยังต้องการอีกเยอะเลยนะแม้แต่คนอื่นๆยังต้องการอีกเยอะท่านไม่ต้องกลัวว่าต้นไม้ที่เราเพาะไว้เนี่ยจะขายไม่ได้ขายได้แน่นอนเพียงแต่เลือกต้นสวยๆแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือขึ้นมาแล้วก็ทยอยสะสมความไว้เนื้อเชื่อใจเรื่อยๆเดี๋ยวก็ขายได้แล้วก็เงินจะมาเองเทคนิคที่5ก็คือการรักษาลูกค้าคนเดิมไว้เขาเรียกผูกใจสายสัมพันธ์กันไว้จะดีกว่าการหาลูกค้าใหม่ๆเพราะลูกค้าท่านเดิมๆจะกลับมาซื้อซ้ำการผูกใจการผูกอะไรเชื่อมโยงกันไว้เนี่ยก็จะเป็นการให้ฟรีบ้างแจกแถมมั่ง ลดต่อมั่งถ้าเกิดลูกค้าต่อมาลูกค้าเดิมนะที่เคยซื้อแล้วต่อเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เสียหายมากนักเราก็ลดให้เขาเรียกว่าผูกสัมพันธ์กับลูกค้าคนเดิมๆการรักษาลูกค้าคนเดิมไว้แล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำง่ายกว่าการหาลูกค้าใหม่เรื่อยๆนะครับเทคนิคที่6นะครับผมอย่าลืมมีความสุขแล้วก็มีความรักใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขนะครับถ้าเชื่อเรื่องอะไรก็ปฏิบัติตัวตามนั้นเชื่อเรื่องกฎแห่งการดึงดูดก็คิดเป็นภาพมองความสุขเชื่อเรื่องการทำบุญถ้าให้ก่อนแล้วก็รับผลตอบแทนก็ไปทำบุญไปทำอะไรเงี้ยเชื่อเรื่องการตอบแทนผู้มีพระคุณแล้วจะทำมาค้าขายดีแล้วก็ตอบแทนผู้มีพระคุณคือเรามีความเชื่อเรื่องอะไรเนี่ยเราก็อย่าลืมที่จะทำตามความเชื่อนั้นแล้วมันจะมาเองอ่ะสิ่งเหล่านี้มันแปลกมากๆเลยจริงๆแล้วต้นไม้เนี่ยก็ไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้คนอยู่เพราะต้นไม้ก็ช่วยแก้ปัญหาคือช่วยให้ชีวิตของผู้คนดีขึ้นบำบัดจิตใจผ่อนคลายใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็อยู่กับสิ่งที่ทำให้เกิดความสดชื่นยังไงต้นไม้ก็เป็นสินค้าและบริการที่ขาดไม่ได้นะคนที่คิดจะลงทุนค้าขายต้นไม้เนี่ยยังไงก็ไปได้เรื่อยเชื่อผมนะครับขอแค่เราจับจุดให้เจอสุดท้ายอยากจะบอกทุกท่านว่าทุกคนที่ขายบอนสีเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งเราแต่เป็นคู่ค้าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อไปแข่งกับใครเราเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆเกิดมาเพื่อดำเนินชีวิตไปตามเส้นทางของเราโดยที่ไม่ต้องไปแข่งขันกับใคร คนที่มีความคิดในเรื่องการแข่งขันเนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ทุกอย่างเหลือเฟือ มีเงินเหลือเฟือ มีความรักเหลือเฟือ มีอะไร มันมีทุกอย่างในโลกนี้เหลือเฟือ โดยที่เราไม่ต้องไปแย่งไปชิงไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยากให้มองว่าเราก็ขายในเส้นทางของเรา มีชีวิตในเส้นทางของเรา แล้วก็อยู่ในเส้นทางของเรา เติบโตสร้างสรรค์ในเส้นทางของเรา โดยที่ไม่ไปเปรียบเทียบ ไม่ไปแข่งขันนะฮะ เวลาที่ผมเห็นเพื่อนในเฟซขายเนี่ย ผมก็จะไปกดหัวใจให้ตลอด เพราะชื่นชมในความพยายามในการขาย บางคนขายได้เยอะๆก็ไปกดหัวใจ ไปแสดงความยินดีกับความสำเร็จนั้น แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็สำเร็จเหมือนเขานั่นแหละ เพียงแต่ว่าการเติบโตของแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาไม่เท่ากัน ตลาดต้นไม้บ้านเรายังไปได้ไกลอีกเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีไม้ด่าง ไม้เลื้อย ไม้ประดับต่างๆนะครับ ยังไปได้ไกลอีกเยอะ ขอแค่เราไม่มองทุกคนเป็นคู่แข่ง ไม่ตัดแข้งตัดขากัน เราก็ ขายในเส้นทางของเราดำเนินชีวิตไปเส้นทางของเรา แบบว่า สร้างสรรค์บนเส้นทางของเราอ่ะแต่ละคนก็จะมีชีวิตของเขาเอง แค่นั้นเองแล้วก็จะมีความคิดมีทัศนคติที่เหลือเฟือเพียงพอ เราก็ไม่ต้องเกิดการแย่งชิงกับใคร ผมเชื่อว่าการคิดอย่างเงี้ยทำให้เรามีความสุขขึ้น หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ อยู่บ้านปลูกต้นไม้ แล้วขอให้ขายดีทุกคนอย่าลืมนะครับ เก็บเงินออมเงิน แล้วก็หาเงินได้เยอะๆ มีความสุข สวัสดีครับ